กับครอบครัวตัวเองมากเลยครับวันนี้
พ่อรอมานานกี่ปีคะพ่อ
รอมานานแล้วไม่อยากจะพูด
<laughs> พ่อคะเขาให้อวยพรค่ะไม่ได้ขายกันนะคะ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากๆจริงๆวันนี้ดีใจที่สุดแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ลูกๆรักกันมากๆอ่ะ
ค่ะ
อ่าอยากมีหลานไวๆนั่นแหละ
<laughs> สองอะนะสองอะนะ นะคะอ่ะ
มีอะไรอีก
อีค่ะ อีค่ะ ขอเชิญอีแม่แม่บอกแม่แม่บอกว่าไม่เอาเดี๋ยวร้องไห้ <laughs> อ่ะอีค่ะขอเรียนเชิญอีค่ะ อีจ๋าสะพ้ายสวยไหม
สวยมากค่ะ
อืมจะบอกว่าบ่มเพาะมันนานมาก <laughs> ขอเรียนเชิญอีค่ะอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวค่ะ
ก็ขออวยพรให้คู่บ่าวสาวอยู่กันจนแก่เฒ่า มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง อีก็อยากได้ละได้ได้เหลนละตอนนี้เพราะมีหลานละอยากได้เหลนอีกสักคนหนึ่ง
ขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ค่ะ อะไรนะ รู้สึกเพื่อนๆฝั่งนี้จะดีใจกันเป็นพิเศษค่ะ ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ